เนี่ยนะคะจะหล่อขนาดไหนแล้วเดี๋ยวอาหารเกาหลีจะอร่อยขนาดไหนนะคุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่แล้วช่วงหน้าพาไปชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เปิดประสบการณ์ใหม่ในการท่องเที่ยวประเทศเกาหลีใต้ที่รับรองว่าคุณจะประทับใจไม่รู้ลืมไปกับ Quality Express ที่สร้างสีสันตลอดการเดินทางให้คุณได้มีรอยยิ้มเปี่ยมล้นไปด้วยคุณภาพจากประสบการณ์ด้านการท่องเที่ยวมานานนับ10ปีได้คัดสรรสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่หลากอารมณ์ไว้บริการมากมายอาทิ Trick Eye Museum พิพิธภัณฑ์ภาพสามมิติสัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่ของการถ่ายรูปเติมความหวานให้น้ำตาลเรียกพี่ด้วยการคล้องกุญแจคู่รักที่โซลทาวเวอร์พร้อมขึ้นลิฟต์ชมวิวกรุงโซลแบบ 360 องศาต่อด้วยช้อปปิ้งสุดมันที่เมียงดงและทงแดมุนชมโชว์ชื่อดังที่เปิดการแสดงมาแล้วทั่วเอเชียตบท้ายด้วยบริการอาหารค่ำณภัตตาคารหรูบริการท่านด้วยชาบูชาบูและอาหารพื้นเมืองนานาชนิดที่รอให้คุณไปลิ้มรสความอร่อยให้เต็มอิ่มกินดื่มแบบไม่อั้นสนใจจองทัวร์หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ Quality Express Call Center 1606 เบอร์เดียวเที่ยวทั่วโลก ด่วนเฉพาะแฟนรายการชลรัศมีกับ VIP 5 ท่านสามารถจองแพ็กเกจทัวร์ได้ในราคาพิเศษสุดๆ
ชลรัศมีกับ VIP
นี่คือคำขอบคุณจากเราธนาคารออมสินขอบคุณที่ให้โอกาสเราเป็นแหล่งเงินออมให้กับคนไทยมากว่า 100 ปีขอบคุณที่ร่วมกันปลูกฝังนิสัยรักการออมให้แก่เยาวชนขอบคุณคนไทยทุกคนในมิตรไมตรีที่ดีต่อกันและขอบคุณประเทศชาติที่ทำให้ธนาคารออมสินก้าวมาถึงวันนี้100 ปีธนาคารออมสินร้อยใจรับใช้ประชาชน
เราเดินทางในเวลาตอนตีสองง่วงก็คิดว่าอีกนิดเดียวจะถึงจุดหมายคิดว่าไม่เป็นไรนะ วันนั้นผมต้องสูญเสียทุกอย่างแค่เพียงคุณคิดว่าไม่เป็นไร ชีวิตของคุณอาจเป็นเหมือนผมก็ได้ครับ
ทุกวินาทีบนท้องถนนเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราและคนที่เรารักเลิกคิดว่าไม่เป็นไรสร้างความปลอดภัยร่วมกันนะครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะ
อนาคตคุณอยากเป็นอะไร
ผมอยากเป็นวิศวกรครับ
อยากเป็นดีเจค่ะ
อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะ
อยากเป็นผู้พิพากษาครับ
อยากเป็นนักธุรกิจค่ะ
ไม่ว่าคุณอยากจะเป็นอะไร รามคำแหงให้โอกาสและความสำเร็จแก่ทุกคนครับ
มาเรียนรามกับเราสิครับ
รับสมัครนักศึกษาใหม่พร้อมรับนักเรียนม.ปลายเรียนพรีดีกรี 2-5 พฤศจิกายนนี้ โทร 02 310 8614 ถึง 24
เชื่อมทุกเสี้ยวความรู้สึกในเสี้ยววินาที เตรียมพบกับไตรเน็ตโครงข่ายที่มีแบนด์วิดต์กว้างที่สุดจาก dtac เชื่อมทุกเสี้ยวความรู้สึกในเสี้ยววินาที เตรียมพบกับไตรเน็ตโครงข่ายที่มีแบนด์วิดต์กว้างที่สุดจาก dtac
เวลาเงินเยอะๆนะ ฉันก็จะไปฝากออมทรัพย์พิเศษ
แค่พิเศษเองเหรอคะคุณพี่
แล้วมันจะมีอะไรพิเศษมากไปกว่านี้ล่ะคะ
ก็ซุปเปอร์ออมทรัพย์พิเศษของธอสยังไงล่ะคะ ให้ดอกสูงด้วยนะคะคุณพี่
ดอกเบี้ยสูงกว่าออมทรัพย์เดิมๆ
ชลรัศมีกับ VIP
ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย dtac ไตรเน็ต บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐานบริการคือหัวใจ เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 9 เดือนจากธนาคารออมสิน
떠나자 어디든 떠나자자 가벼운 일상을 여행하자 어디라도 달려가는 상상 떠나자 오늘을
คุณทิพย์นี่ไงคะ
โอ้โห
แขกคนสำคัญของพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆ คุณผู้ชมคะแบบเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะ วันนี้แขกรับเชิญต้องบอกพิเศษจริงๆนะคะ คุณสมใจนึกเองตระกูล อดีตปลัดกระทรวงการคลัง คุณพ่อของพี่กี้นั่นเองนะคะ
ค่ะ
โอ้ทราบว่านี่เป็นครั้งแรกด้วยที่ออกทีวีคู่กัน
ใช่ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแหมอย่างที่พี่กี้บอกเลยนะว่าแบบเป็นลูกสาวที่สนิทกับคุณพ่อมาก อันนี้นี่คือตามมาดูแลถึงที่นี่เลยไหมคะ
ก็อย่างที่บอกคุณทิพย์อะค่ะ อัปเดตเทรนด์ค่ะ
นี่
คุณพ่อจริงๆ พ่อไม่ได้ตามมาดูค่ะ แต่พ่อตามมาดูเทรนด์เกาหลี ตอนนี้ว่าไปถึงไหนแล้ว
นะพี่กี้บอกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญเลยที่ทำให้เกิดเป็น BB clinic ต้องถามคุณพ่อว่าเห็นพี่กี้แอบเมาส์บอกโอ้โหรักสวยรักงามยิ่งกว่าพี่กี้ค่ะ
ครับจริงๆก็ผมเป็นคนตั้งบีบีขึ้นมาก่อนนะฮะ แล้วก็พอมันโตขึ้นโตขึ้นก็เลยโยนให้กี้เขาแล้วกี้ก็รับไปทำต่อ ตอนที่ทำขึ้นมาตอนแรกๆเนี่ยเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนที่รักสวยรักงามและผมก็ชอบที่จะดูแล้วก็เห็นคนที่สวยงาม ก็เลยอยากจะตั้ง BB clinic ขึ้นมา
ต้องบอกว่าคุณพ่อนี่คือแรงบันดาลใจของพี่กี้ในการดำเนินชีวิตมาจนถึงเรื่องงานเลยไหมคะ
อ๋อก็แน่นอนค่ะ แต่ว่าบางทีก็โปรเจกต์เยอะเยอะไปค่ะ
โปรเจกต์เยอะไป
ค่ะต้องถามตอนนี้นะคะ ต้องบอกว่าท่านสมใจนึกเนี่ยเราจะจำกันได้ว่าโอ้โหตอนเป็นปลัดกระทรวงการคลังนี่ก็ผลงานเยอะแยะมากมาย ตอนนี้ชีวิตหลังเกษียณทำอะไรอยู่บ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมตั้งใจก่อนเกษียณนะว่าผมจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ แต่มันก็หยุดไม่ได้จนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ ปัจจุบันที่ผมยังเป็นประธานกรรมการบริษัทมหาชนอยู่สี่บริษัท
ประธานบอร์ด4บริษัท
ครับ แล้วก็งานที่สำคัญที่สุดคือเป็นที่ปรึกษาลูก
นี่
เพราะ
น่ารักมาก
ว่าลูก ก็ complain บอกว่าผมเนี่ยไม่เคยมาเป็นที่ปรึกษาเขาเลยนะฮะไปมัวแต่ไป ดูคนอื่นไม่มาดูลูกเลยตอนนี้เลยมาเต็มตัวเลย
อ๋อ วันนี้เนี่ยเห็นลูกสาวเนี่ยนะคะเป็นผู้บริหารเต็มตัวรับมรดกทางความคิดทางด้านธุรกิจมาจากคุณพ่อภูมิใจในตัวลูกสาวไหมคะ
อ๋อภูมิใจมากๆที่เขาอย่างที่เรียนคุณทิพย์อะ
นี่
<coughs> ที่เขา มักจะบ่นนะครับว่าผมเนี่ยไม่ค่อยได้ให้คำแนะนำกับเขา ตอนหลังนี่ผมก็เลยมีโปรเจกต์อะไรก็ให้กับพี่เขาหมดเลยนะครับก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้จะปวดหัวมากๆเลยใช่ไหมลูก <laughs> ด้วยโปรเจกต์ใหม่ๆของพ่อทั้งนั้น
อื
ครับแต่ผมก็คิดอยู่เสมอนะจริงๆแล้วอยากจะพักแต่มันพักไม่ได้เลยคุณทิพย์ตั้งแต่
ม อืม
จนกระทั่งวันนี้ ก็มีโปรเจกต์อีกแล้วว่าจะทำนู่นทำนี่ต่อ
เออ
อืม
ก็เลยยังไม่ได้พักเลย
ค่ะต่างคนต่างเป็นกำลังใจให้กันและกันยังไงบ้างคะพี่กี้คะ
กำลังใจก็ให้กันอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะคุณพ่อล่ะคะมีอะไรที่อยากจะบอกกับลูกสาวคนนี้ไหมคะ
ก็ผมพยายามที่จะให้ประสบการณ์ของผมเนี่ย ถ่ายทอดไปยังลูกๆนะครับ
อืม
โดยเฉพาะเรื่องของการ ใช้ชีวิตหรือความอดทนต่อปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาสู่เรา การทำกิจการไม่ว่าทำราชการก็ดีหรือทำกิจการใดๆก็ดีมันมักจะมีปัญหาเข้ามา
อืม ค่ะ
เป็นปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาอะไรต่ออะไรต่างๆ วิธีการอย่างไรที่จะต้องต่อสู้กับปัญหาต่างๆเหล่านี้ผมพยายามถ่ายทอดโดยเฉพาะกี้
อืม
นะเพราะกี้เขาเป็นคนที่มีความอดทนสูง
ต้องบอกว่าวันนี้ปลื้มใจมากๆนะคะได้เห็นความน่ารักความรักความผูกพันของคุณพ่อคุณลูกคู่นี้นะคะก่อนที่ทิพย์จะขออนุญาตเป็นแขกนะที่จะได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยนะคะที่มีของที่ระลึกค่ะจากธนาคารอาคารสงเคราะห์เพื่อบ้านเพื่อคุณมอบให้กับพี่กี้และก็คุณพ่อด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
I C O B L O C K is bam. 무거운 눈꺼풀 때 Move up 즐겨도 돼. Trouble man 얼음 땡. Yeah, 왜 자꾸 겁을 내? 이렇게 살다가기 너무해. 딱 한마디라도 뻥끗해. 학생 양반 책 덮을래. 모여 모여 여기로 모여.
แน่นอนว่าต้องมาที่นี่พลาดไม่ได้ไม่งั้นมาไม่ถึงเมียงดง
ใช
ถ้ามาที่นี่นี่สาวๆต้องมาช็อปอะไรคะ
่ โอ้ยเมียงดงนี่สารพัดเยอะมากเลยค่ะเหมือนสยามบ้านเราอะค่ะคุณทิพย์ก็อาจจะเป็น เสื้อผ้าเครื่องสำอางเกาหลีมีทุกแบรนด์
อืม
นะคะแล้วก็รองเท้า
โอ้โหคือเรียกว่าหัวจดเท้านี่ความสวยความงาม
อ๋อ ใช
มาซื้อเอาได้แถวนี้เลยนะ
่ ใช่มาที่นี่เลยออกไปก็สวยเลยเหมือนกัน
นี่แต่ว่าคุณผู้ชมนะคะไม่ต้องมาถึงเกาหลีก็สวยได้ในแบบฉบับเกาหลีเลยเหมือนกันง่ายๆวันนี้พี่กี้มีคำถามจะถามคุณผู้ชมนะคะจะถามว่าอะไรดีคะ
ว่าคลินิกที่กี้บริหารอยู่ชื่อว่าอะไรค่ะ
คุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วนะคะว่าคุณกี้เป็นผู้บริหารที่คลินิกอะไรเข้าไปตอบใน Facebook ได้เลยนะคะ10ท่านผู้โชคดีมีของรางวัลคือ
Gift voucher 3,000 บาท
Gift voucher 3,000 บาทให้กับคุณผู้ชม 10 ท่าน แล้วก็ยังมีอะไรอีกคะ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ค่ะ
อีก 10 ท่านโอ้โหรวมแล้ว 20 รางวัลนะคะ
อีก 10 รางวัลใช่
เข้าไปตอบใน Facebook ได้เลยค่ะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ถ้าจะให้คุณกี้นะคะ ให้คำนิยามของผู้หญิงที่ชื่อสินีนาถเองตระกูล คุณกี้จะบอกคุณผู้ชมว่าไงคะ
เป็นคนที่ทำงานอย่างจริงใจและตั้งใจค่ะ
นี่สั้นๆง่ายๆนะแต่ฟังแล้วมันฮึกเหิมจริงๆนะคะ
ใช่
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณกี้เป็นอย่างมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
มาเป็นแขกรับเชิญ VIP พาเรามาเที่ยวชมที่เกาหลีนะคะ ได้มารู้จักตัวตนกับคุณกี้ แล้วพรุ่งนี้พลาดไม่ได้สาวๆที่อยากจะสวย พรุ่งนี้ทิพย์จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบกับแขกรับเชิญ VIP เป็นคุณหมอศัลยกรรมอันดับหนึ่งของเกาหลี แม่บอกขนาดนี้แล้ว 9:20 น.กลับมาเจอกันเช่นเคยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะทิพย์และคุณกี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ช้อปปิ้งต่อเลยเนาะ
ขอขอบคุณ Quality Express สนับสนุนการเดินทางที่ประเทศเกาหลีในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบคุณไซเบอร์ล็อก ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อก ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก dtac ไตรเน็ต ธนาคารอาคารสงเคราะห์
ที่นี่เขาบอกว่ามีทั้งศิลปินดารามาทำอยู่หลายคนด้วยเหมือนกัน
เขาฝีมือค่อนข้างดีแล้วก็ตัวท็อปคลินิกเนี่ยก็ถือว่าติดอันดับ1ใน5ของเกาหลีนะครับ
โอ้โห พลาดไม่ได้เพราะว่า Exclusive มาก ๆ ค่ะ คุณหมอจุงจะไปทำการผ่าตัดร้อยไหมให้กับคนไข้ ขอบอกว่าถ้าคุณผู้ชมใจไม่กล้าอย่าดูคนเดียว ชวนเพื่อนมานั่งดูด้วยนะคะ ตอนนี้เห็นหมอจุงกำลัง แทงเข้าไป อันนี้คือการค่อยๆเอาไหมเข้าไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ